ตำรวจไซเบอร์ดำเนินคดีใบเฟิร์นอินฟลูเอนเซอร์แนวเซ็กซี่ชื่อดังลักลอบแปะลิงก์ชักชวนเล่นการพนันออนไลน์ที่กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 4 บก.สอท.4 นางสาวกุลธาดาสมพงษ์หรือว่าใบเฟิร์นอายุ 27 ปี ชาวจังหวัดอุดรธานีอินฟลูเอนเซอร์สาวแนวเซ็กซี่ชื่อดังซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า 1 ล้านคนเดินทางเข้าพบพลตำรวจตรีจิตติพลผลพฤกษาผบก.สอท.4 พันตำรวจเอกสุขสันต์ปาอินผู้กำกับ 3 บก.สอท.4 พันตำรวจตรีวีรพันธ์ ระมั่งทองสารวัตรสอบสวนบก.สอท.4 เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาในความผิดฐานช่วยกันประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นการพนันในการเล่นซึ่งมิได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานโดยตำรวจได้มีการสืบสวนพบว่า Facebook ที่ใช้ชื่อว่าใบเฟิร์นกุลธาดาได้มีผู้ติดตามมากกว่า 1 ล้านคน ลักลอบแปะลิงก์เว็บการพนันออนไลน์ในลักษณะชักชวนให้บุคคลทั่วไปเข้าร่วมเล่นการพนัน จากการสอบสวนนางสาวกุลธาดาให้การยอมรับว่าได้รับการว่าจ้างให้ตนโพสต์โฆษณาชักชวนเว็บการพนันออนไลน์โดยการแปะลิงก์พนันออนไลน์ซึ่งได้รับค่าจ้างครั้งละ 3,000 บาททำมาแล้ว 2-3 เดือนโดยเป็นการโพสต์ภาพเซ็กซี่ของตนเองลงในโซเชียลพร้อมกับแปะลิงก์เว็บการพนันชักชวนให้ผู้ติดตามเข้าไปเล่นการพนันออนไลน์ส่วนรายได้ที่ได้รับมานั้นจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับความถี่ของการโพสต์โฆษณากระทั่งตำรวจมาพบการกระทำความผิดก่อนถูกดำเนินคดีในที่สุด